สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาชมตัว Speed Control นะครับ มอเตอร์ Speed Control เรามีอยู่หลากหลายนะครับ หลายชนิดหลายตัวนะครับ ตัวนี้เป็น Speed พี ดับเบิลยู พี ดับเบิลยู เอ็ม สอง สองห้าศูนย์ วัตต์นะครับ สิบสอง โวลต์ ถึง ตั้งแต่ เก้า โวลต์ถึง ยี่สิบ อะไรนะ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ โวลต์เลยทีเดียวนะครับ เก้าสิบ ถึง ห้าสิบ โวลต์ เก้าถึง ห้าสิบ โวลต์ เรียกว่าเป็น speed control ที่ เรานำมาใช้งานกันนะครับ แล้วก็ ที่เรานำมาให้ดูตัววันนี้ก็คือมอเตอร์นะครับ เป็นมอเตอร์หลายขนาดนะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ ดี ซี สิบสอง โวลต์ มอเตอร์ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ สิบสอง โวลต์ สิบสอง โวลต์นะครับ ที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นมอเตอร์ที่ใช้ในการงานงานอุตสาหกรรมหรืองานการเกษตรนะครับ เราก็ใช้มอเตอร์พวกนี้เอาไปใช้ปั๊มชักก็ได้นะครับ ไปใช้จักรยานไฟฟ้า รถไฟฟ้ารถตัดหญ้าไฟฟ้านะครับ รถบังคับวิทยุ ต่างๆนะครับ แล้วก็ยังสามารถนำไปทำลอกทำคว้านทำเอ่อเกี่ยวกับ ดึงนั่งร้านทำนั่งร้านวิ่ง หรือว่าจะเป็นพวก รถกระเช้ารถยกของ เป็นมอเตอร์ดึงคว้านสมอคว้านอะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้เราก็มี ให้ให้ท่านเลือกใช้ หลายรุ่นนะครับ วันนี้เราเอารุ่น สองร้อยห้าสิบ วัตต์มาให้ดูก่อนนะครับ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ นะครับ แล้วก็จะมี สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ สามร้อยห้าสิบ วัตต์จะเป็นรุ่นนี้นะครับ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ สิบสอง โวลต์ สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ พวกนี้ สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ อันนี้ ยี่สิบสี่ โวลต์ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ อันนี้เป็น สิบสอง โวลต์ สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์หมดเลย นะครับ ตัวนี้เราก็ให้ท่านได้ชมนะครับสำหรับมอเตอร์ของกลุ่มนักประดิษฐ์ของเรานะครับ เราก็นำมา สำหรับสมาชิกนะครับ ที่จะต้องการจะนำไปใช้ในการทำโปรเจกต์ทำงานวิจัยงานประดิษฐ์อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เราก็เอามาให้ ท่านได้ ใช้งานกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น นวัตกรรมของจีนนะครับนำเข้ามา modify โดยคนไทยนะครับ สไตล์ไต้หวันนะครับ เราก็จะมีตัว มอเตอร์ ดี ซี ที่เป็น สิบสอง โวลต์ มีมูเล่นะครับ ติดมูเล่ แล้วอันนี้จะมูเล่ สองจุดสอง นิ้วนะครับ มูเล่ สองจุดสอง นิ้ว แล้วก็จะมีมูเล่ขนาด สาม นิ้วก็มีนะครับ แล้วก็ตัว มูเล่ แล้วก็สเตอร์สเตอร์นี่จะเป็นสเตอร์จักรยานนะครับ สเตอร์โซ่จักรยาน ตัวนี้จะเป็นสเตอร์จักรยานที่นำมา ใส่กับจักรยานหรือว่าจะนำไปทำรอกไฟฟ้าอะไรต่างๆนะครับไปหมุนรอก รอกที่เราดึงนะครับไปแปลงเพื่อจะดึงรอกไฟฟ้าก็ได้ หรือจะเอาไป ดึงอุปกรณ์ต่างๆพวกรถยกรถเครน หรือว่าจะเป็นพวก เครื่องใส่ปุ๋ย เครื่องหว่านเมล็ดพันธุ์นะครับก็ใช้ได้นำไปใช้ทำเป็นตัวรอกลิฟต์สำหรับขึ้นอ้อยนะครับนำไปทำเป็นลิฟต์ขึ้นอ้อยหรือจะนำไปทำเป็นพวกอุปกรณ์รถไฟฟ้ารถจักรยานไฟฟ้าก็ได้นะครับแล้วก็จะเป็น ที่ใช้กันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับก็จะเป็นพวกรถตัดหญ้าไฟฟ้าบังคับวิทยุนะครับก็จะมีรุ่น สองร้อยห้าสิบ วัตต์ สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับสเตอร์เดี่ยวสเตอร์คู่นะครับสเตอร์คู่เราก็จะใช้แกนยาวนะครับส่วนตัวมูเล่เราก็สามารถใส่กับยี่สิบสี่โวลต์ก็ได้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการนะครับ เราก็สามารถใส่ให้ท่านได้ นะครับดูในแคตตาล็อกนะครับหน้าเว็บบล็อกก็จะมีอยู่นะครับราคาจะแจ้งไว้ให้แล้วนะครับทั้งเก็บเงิน ปลายทางแล้วก็แบบโอนเงินนะครับ สำหรับตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับจะเป็นสเตอร์โซ่ขนาดเก้าฟัน นะครับเก้าฟัน แล้วก็ เป็นของจักรยานนะครับถ้าหนาออกมาก็จะเป็นของ มอเตอร์ไซค์นะครับ ตัวนี้จะเป็นโซ่เบอร์สี่สองศูนย์นะครับ เบอร์สี่สองศูนย์จะเป็นฟันฟันสั้น นะครับโซ่สั้นคอสั้น นะครับ แล้วก็ยังมีตัวนี้นะครับ ตัวล่าสุดที่ออกมาในตอนนี้ที่นำมาใช้กับรถ รถตัดหญ้าไฟฟ้าสี่ล้อนะครับ เอามาขับล้อได้โดยตรงเลยนะครับตัวนี้ก็รับน้ำหนักล้อไปเลยนะครับสี่ตัวนะครับใช้สี่ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อได้นะครับ ใน อุปกรณ์ตัวนี้จะเป็นตัวทดทดรอบนะครับรอบต่ำกว่าตัวนี้ รอบต่ำกว่าตัว ตัวที่ใช้อยู่เดิมๆนะครับตัวเดิมๆนี่จะสี่ร้อยรอบนะครับเป็นรุ่นสี่ร้อยรอบ สิบสองโวลต์สองร้อยห้าสิบวัตต์สี่ร้อยรอบ นะครับ รับแรงบิดอยู่ที่สองร้อยกิโลกรัมนะครับถ้าเป็นตัวนี้ก็จะรับแรงบิดได้ถึงห้าร้อยกิโลกรัมนะครับ ตัวสี่ร้อยกิโลกรัมตัวนั้นสองร้อยตัวนี้สี่ร้อย สี่ร้อยถึงห้าร้อยนะครับตัวนี้จะอยู่ที่แปดสิบรอบทดสองชั้นนะครับทดหนึ่งชั้นสองชั้น กันน้ำอย่างดีนะครับตัวนี้กันน้ำ ตัวนี้กันน้ำเข้าส่วนรุ่นแรกนี่มีกันน้ำนะครับเพราะฉะนั้นตัวกันน้ำก็จะแพงหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับแพง แต่ว่าการใช้งานคุณภาพดีมากนะครับภายในเราได้ถ่ายวิดีโอให้ ได้ดูไปแล้วนะครับในเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ ปลายปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ก็จะนำมาประกอบด้วยกับตัว control control พี ดับเบิลยู เอ็ม สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้จะใช้ในการเร่งเบานะครับเร่ง เร่งเบานะครับหลักการเร่งของตัวนี้นะครับก็จะเร่งด้วยความถี่นะครับโดยมี ไอ ซี ตัวนี้จะเป็น ไอ ซี เบอร์ ห้าห้าห้า นะครับ ไอ ซี เบอร์ ห้าห้าห้า นี่จะผลิตความถี่ขึ้นมาค่าหนึ่งนะครับ สมมุติว่ามีลูกคลื่นร้อยลูกคลื่นแต่ว่า เราจะป้อนไฟเข้าไปในลูกคลื่นเพื่อให้ไฟเรียกว่ามีคาบเวลาในการป้อนไฟกี่เสี้ยววินาทีนะครับ สิบเสี้ยววินาทีหรือร้อยเสี้ยววินาทีก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราป้อนไฟเข้าไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มอเตอร์ก็จะหมุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับ ถ้าเราปล่อยไฟในในหนึ่งลูกคลื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะปล่อยป้อนไฟไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้มอเตอร์หมุน speed เร็วสุด นะครับแต่ถ้าเราปล่อยไฟไปแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ความถี่ที่ป้อนไปปกติร้อยครั้งจะป้อนไฟในหนึ่งลูกคลื่นหนึ่ง หนึ่งความถี่ก็จะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ มอเตอร์ก็จะหมุน สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเรียกว่าคลื่นสั้นคลื่นยาวนะครับในความถี่ เราจะมีความถี่หลักอยู่ ในการป้อนไฟไว้นะครับสำหรับ พี ดับเบิลยู เอ็ม สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับตัวนี้นะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม สองร้อยห้าสิบ วัตต์ ที่ใช้นะครับในกับมอเตอร์ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ นะครับ สองร้อยห้าสิบ วัตต์เหล่านี้นะครับเราก็ใช้ พี ดับเบิลยู เอ็ม ในการควบคุม เพื่อให้ เขาทำงานได้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ ตัวแปลงไฟหรือตัวอุปกรณ์ตัวอื่นนะครับก็จะทำให้มอเตอร์ รับประสิทธิภาพในการควบคุมน้อยลงหรือว่าไม่ได้เต็มที่นะครับ ในการเร่งแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราลดไฟลงนะครับกรณีลดไฟลงเหลือหกโวลต์นะครับ หลายท่านว่าสิบสองโวลต์ลดเหลือหกโวลต์จะวิ่งได้นะครับแต่ปรากฏว่ามันไม่มีกำลังนะครับเพราะว่าไฟมันไม่เต็ม มอเตอร์มันต้องใช้ไฟเต็มสิบสองโวลต์ถึงจะปล่อยเป็นเสี้ยววินาทีปล่อยในระยะคลื่นสั้น ลูกคลื่น คาบเวลาสั้นๆมันก็วิ่งได้มันก็ใช้งานได้ เหมือนเราสับคัทเอาท์นะครับเหมือนเปิดสวิตช์เปิดปิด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 อย่างนี้นะครับ มันก็จะทำให้มอเตอร์ติดเดินติดเดินหยุดเดินหยุดเดินหยุดเดิน หมุนหยุดหมุนหยุดหมุนหยุดเงี้ยนะครับก็คือ แทนที่เราจะใช้สวิตช์ เบรกเกอร์หรือว่าสวิตช์ไฟมาสับไฟให้มันเบรกติดหยุดติดหยุดเราก็ใช้วงจรอิเล็กทรอนิกส์ ตัวนี้เลยนะครับใช้วงจรอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้ ในการ สั่งสั่งงานนะครับ ในตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นเดิมๆก็จะใช้ได้อยู่แค่ไม่เกินร้อยวัตต์นะครับร้อยวัตต์สองร้อยวัตต์ก็ไม่รอดนะครับร้อยวัตต์เพราะว่าวงจรมันบางนะครับ เราก็นำมา modify นะครับ ทำซิใหม่นะครับ modify โดยการถอดอุปกรณ์ออกนะครับ ถอดอุปกรณ์ออกอย่างนี้นะครับ ถอดอุปกรณ์ออก แล้วก็นำมา เอาอุปกรณ์ออก ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสายไฟให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ต่อวงจรทาบ สายไล่วงจรให้หนานะครับ แล้วก็เชื่อมมาที่ขั้วสายไฟนะครับ เราฟิวออกเลยนะครับ <coughs> ตัวนี้เราฟิวออก เพราะว่าเราจะใช้ overload เพื่อป้องกัน การการทำงานเกินแทนฟิว เพราะถ้าเป็นฟิวนะครับ เวลามันขาดมันเสียเราก็ต้องหาซื้อฟิวมาใส่ บางคนไม่มีฟิวก็เอาสายไฟไปต่อนะครับ ก็จะทำให้ตัว วงจรพังง่ายนะครับ เพราะว่าสายไฟมันไม่ขาดง่ายเหมือนฟิวนะครับ มันขาดยาก เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ฟิวมันก็จะเสียเวลาเปลี่ยน บางทีก็ใช้งานไม่ได้ ไปต่อสายไฟ over มากเกินไป วงจรก็พังเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้สวิตช์ overload แทนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูสวิตช์ overload นะครับ ตัวนี้เราจะใช้สาย สายไฟเส้นใหญ่นะครับ ต่อเชื่อมเข้ามาที่นี่เลย เชื่อมบัตรกี่ติดไปเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ มีรอยการต่อตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นน็อตพวกนี้มันจะไฟมันจะเดินได้น้อยนะครับ เป็นน็อตแกนไฟเดินน้อย <coughs> เราเอาไปต่อด้านนอกกล่องนะครับ ตัวนี้เราจะใส่ไว้ในกล่องนะครับ มีรูระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ ซิงค์ระบายความร้อนต่างๆ ก็อยู่ในกล่องนะครับ มี volume อยู่ที่หน้ากล่องนะครับ แบบนี้ นะครับ แบบตัวนี้ ที่เราทำกันมาเยอะนะครับ ดูที่ลิงก์ด้านล่างแล้วกันนะครับ เพื่อเข้าไปดูตัวกล่อง control หรือตัวควบคุมต่างๆพอเราต่อเสร็จนี่นะครับ
คนตัวนี้นะครับดูในเว็บ
เราก็จะคร่อมตัวเพื่อให้เกิดการทำงานที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ ด้วยซูเปอร์ไดโอดนะครับ damper damping เพื่อป้องกันการย้อนกลับของไฟจากมอเตอร์นะครับ เพื่อให้เกิดการป้อนไฟย้อนกลับ แล้วก็มีการชาร์จไฟกลับด้วย ในกรณีที่เราใช้กับรถบังคับ หรือรถวิทยุ หรือว่ารถไฟฟ้านะครับ พอเขาหมุนต่อเนื่องไปอีกพักหนึ่งมันก็จะชาร์จไฟกลับได้ด้วย ในระดับหนึ่งนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดี นะครับ แล้วก็ ตัวนี้มามีวงจรควบคุมไฟด้วยนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์หลายอย่างนะครับในการทำงาน นะครับ เราก็มาดัดแปลงมา modify ในเมืองไทยนี้นะครับ โดยกลุ่ม nagprat อิสระคิดนอกกรอบเหล่านี้นะครับ แล้วก็ เราก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวต่อไฟนะครับ เป็นลูกเต๋าเป็นเต๋าต่อไฟที่เป็นทองเหลืองนะครับ เราจะใช้เป็นทองเหลืองนะครับ เราจะไม่ไม่ใช้เป็น เหล็กหรืออลูมิเนียม นะครับ มันจะทำให้การเชื่อมต่อสายไฟไม่ดีนะครับ เวลาเชื่อมต่อสายไฟเราก็ต้องบัดกรีที่ปลายสายก่อนนะครับ เพื่อให้ปลายสายเขารวมกันแล้วค่อยเสียบเข้ามาแล้วก็ขันน็อตให้แน่นนะครับ เท่านี้เราก็จะใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดแล้วนะครับ ทีนี้มาดูกรณีอีกกรณีหนึ่งนะครับ เราจะให้ดูถึงว่ามอเตอร์ทั่วไปเป็นอย่างไร แล้วก็มอเตอร์ของเราเป็นอย่างไรนะครับ มอเตอร์ทั่วไปหรือมอเตอร์ที่ เป็นของราคาถูกนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ เราไม่ให้ดูตัวอย่างนะครับ แต่เราจะให้ดูตัวอย่างของมอเตอร์ที่ดีนะครับ ดูตัวอย่างของมอเตอร์ที่ดีนะครับ จะเป็นมอเตอร์แบบนี้นะครับ สังเกตนะครับ ของเราจะใช้ตัวนี้นะครับ ตัวถูกเราก็มีนะครับ วิธีดูก็คือเราดูตัวนี้นะครับ เครื่องหมายของน็อตนะครับ น็อตจะเป็นรูปกากบาทนะครับ เวลาเราขีดเส้นตรงน็อตตรงข้ามนะครับ จะเป็นกากบาท นะครับ เป็นเครื่องหมายคูณนะครับ อยู่ซ้ายบนซ้ายขวาบนซ้ายล่างขวาล่างนะครับ แบบนี้นะครับ ฐานมอเตอร์นะครับ แบบนี้เวลาวางเราเห็นสังเกตเราจะวางอย่างนี้ก็จะเป็น แบบนี้นะครับ เครื่องหมายคูณจะไม่มีน็อตอยู่ตรงกลางบนกลางล่างซ้ายล่างซ้ายซ้ายกลางขวากลางไม่มีนะครับ ตัวนี้จะเป็น มาตรฐานของญี่ปุ่นของ ทั่วโลกเขาจะใช้แบบนี้กันนะครับ แต่ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เป็นน็อตแบบนี้นะครับน็อตอยู่ตรงบนตรงล่าง ตรงซ้ายตรงขวาตรงๆนะครับ ก็จะมีปัญหานะครับ เพราะว่าบางทีตัวตรงนั้นจะเป็นไส้จะเป็นอลูมิเนียมก็ได้นะครับ เพราะว่าไส้สายไฟนะครับที่ดีนะครับ ก็จะต้องเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเรา แกะสายไฟออกมาแล้วนะครับ สายไฟก็จะเวลาเราตัดนะครับ เขาก็จะเป็นเงินเงาเงาแบบนี้ นะครับ จะเงาสะท้อนแสงนะครับ เป็นสีทองแดงนะครับ เวลาเราตัดสายไฟใหม่จะเป็นทองแดงนะครับ เงินเงินเงาเงาเป็นทองแดง ไม่ใช่ขาวๆนะครับ ถ้าเป็นขาวๆ ข้างในจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ หรือว่าเป็นดีบุกนะครับ เป็นพวก เศษ ของเก่าเอามาทำนะครับ แล้วเวลา ปอกไปนะครับ สายไฟเราบิดแบบไหนก็คือจะอยู่ตัวทรงตัวแบบนั้นนะครับเนี่ยนะครับ หมุนทรงตัว แต่ถ้าสายไฟเก๊หรือสายไฟที่ไม่มีคุณภาพนะครับ ราคาถูก เขาก็จะเป็นสายไฟที่ เวลา เวลาที่เรา เรียกว่าเวลาที่เรา ตัดใหม่ๆนะครับ บิดเข้าไปเขาก็จะเด้งออกกลาง บิดออกเข้าไปก็เด้งออกกลางนะครับ จะเป็นสปริงนะครับ แล้วเวลาใช้ไปนานๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สายไฟ สายไฟที่ใช้มานานๆนะครับเขาก็จะเกิดความแข็ง อันนี้จะนิ่มนะครับ งอได้นะครับ ตัวนี้ แข็งแล้วงอไม่ได้นะครับ งอจะเป็นแบบนี้นะครับ งอก็จะ แบบนี้ไปเลยนะครับ นี่นะครับ ปึ้ง นี่นะครับ นี้เราเอามาพิสูจน์ให้ดูนะครับ สายไฟที่เราใช้ของราคาถูกนะครับ เม็ดไม่กี่บาทนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ภายในจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นผง เพราะว่ามันข้างในเป็นอลูมิเนียมนะครับ เวลามันโดนขี้เกลือโดนเกลือนะครับ ผ่านทะเลผ่านน้ำมานะครับ ก็จะเป็นผงแบบนี้นะครับ ไม่ใช่แคปซูลยานะครับ เหมือนเหมือนยาผงเลย นะครับ ตัวนี้เป็นสายไฟที่เสียคุณภาพไปแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นของมอเตอร์รุ่นที่ถูกๆนะครับ มอเตอร์ราคาถูกนะครับ สายไฟจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าสายไฟทั่วไปเรางอ สายไฟทั่วไปเรางอยังไงก็ได้นะครับ งอนิ่ม แต่ถ้าตัวนี้ใช้ไปแล้วเป็นแบบนี้นะครับ สังเกตนะครับ นี่นะครับป๊อก หักเลย อันนี้เรียกว่าสายอลูมิเนียมนะครับ มีอายุการใช้งานสั้นมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ใช้ นะครับ เราจะใช้เป็นสายไฟที่มีคุณภาพนะครับ สายไฟไม่มีคุณภาพแบบนี้ ใช้ไม่ได้นะครับ เราไม่ได้มา ประจานอะไรนะครับ แต่ละว่าเรา นำอุปกรณ์ดีๆ มาให้ทุกท่านได้ใช้ เพราะว่าอุปกรณ์เราต้องมีการประกันนะครับ รับประกันหนึ่งปีเต็มนะครับ หรือสิบสามเดือนนะครับ เผื่อเวลาเดินทางในการจัดส่งด้วยนะครับ อุปกรณ์เหล่านี้นะครับ เราก็นำมาให้ ทุกท่านได้ ใช้กันนะครับ อีกตัวหนึ่งตัวที่สำคัญนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวเบรกเกอร์ หรือ เขาเรียกว่า overload นะครับสวิตช์ overload สวิตช์ overload จะทำงานต่อเมื่อเกิดความร้อนสูงนะครับ ในตัวเขา นะครับ ตัวนี้ทำงานเมื่อเกิดความร้อนสูง ตัวนี้เราก็มีแยกแยกจำหน่ายด้วยนะครับ เป็นสวิตช์ overload จะเห็นได้ในปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟก็จะมีนะครับ เวลาที่เขาทำงานไฟอย่างตัวนี้ สิบ แอมป์เขาจะทำงานอยู่ที่ สิบ แอมป์ เอ ซี แต่เราเอามาใช้กับ ดี ซี นะครับ เวลา สิบสาม แอมป์ถึง สิบสี่ แอมป์นะครับ เขาจะตัดแล้วนะครับ สิบสาม แอมป์ สิบสี่ แอมป์ ถ้าเราเร่งไฟ overload หรือว่าเราเราใช้กับมอเตอร์ แล้วมอเตอร์มัน overload ไฟกระแสไฟผ่านถึง สิบห้า แอมป์นะครับ เขาจะตัดป๊อกเด้งออกมาอย่างนี้เลยนะครับ เด้งออกมาป๊อก แล้วเราก็รอสักพักให้เขาเย็นก่อนแล้วก็กดเข้าใหม่ดังแป๊ก นะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บเขาก็จะทำงานต่อนะครับถ้ามันตัดบ่อยๆวิธีแก้คือต้องไปแก้ที่ตัวลดตัวการอัตราการทดรอบนะครับไม่ใช่ไปเพิ่มขนาดของตัวสายไฟนะครับ เพราะว่ามอเตอร์เขาทนกระแสไม่ไหวนะครับ มอเตอร์จะอยู่ที่ยี่สิบแอมป์ ยอมให้ได้ นะครับยี่สิบแอมป์ก็จะยอมให้ได้ถึงสามสิบนะครับถ้าเป็นยี่สิบสี่โวลต์จะอยู่ที่สิบ สิบแอมป์นะครับ สิบจุดแปด แอมป์ สิบจุดแปด ก็ยอมให้ได้ถึงยี่สิบแต่เราไม่ควรจะใช้ขนาดนั้น เราก็ใช้ตัวสิบแอมป์มาดักซะ นะครับเพื่อให้เขาตัดอยู่ที่สิบสามแอมป์ นะครับเพราะถ้าสิบสามแอมป์นั่นคือมอเตอร์ร้อนแล้วนะครับ หลายท่านไม่ทราบตรงนั้นก็เลยขืนใช้ไปเรื่อยๆมอเตอร์ก็หมดนะครับหมดประกัน แล้วก็ จะไปโทษร้าน ไม่บอกนะครับเพราะฉะนั้น มอเตอร์ทุกตัวนะครับเขาจะมีค่า การ run run อยู่ที่สิบแอมป์ over over max สุด สี่สิบแอมป์หรือสามสิบแอมป์อย่างนี้นะครับก็จะทำให้มอเตอร์ไหม้นะครับไม่ควรอยู่เปิดถึงสามสิบแอมป์สี่สิบแอมป์นานๆ มันจะไหม้นะครับ ถ้าจะให้ดีก็คืออยู่ใน run อยู่ประมาณ สิบจุดแปด แอมป์นะครับสิบสาม แอมป์ก็ยังพอไหวนะครับ เราก็เลยใช้ตัวสวิตช์ overload มาช่วยในการ ตัดไฟนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมือใหม่นะครับมือใหม่จะพลาดตรงนี้นะครับจะต่อตรงต่อใช้งานแล้วเวลามัน overload มอเตอร์ไหม้แล้วก็ส่งกลับมาให้เราเราก็บอกว่าหมดประกันเพราะว่าขดลวดไหม้ดำหมดเลยนะครับตรงนี้เราก็ไม่รับประกันนะครับ ไหนๆเราก็พูดมาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็คือให้ดูนะครับในกรณีที่สายไฟ อย่างนี้นะครับแล้วก็เวลามันจะเสียก็คือแปรงถ่าน มันจะกุดนะครับหมดเร็วถ้าเรา overload มากๆนะครับแปรงถ่านจะกุดเร็วหมดเร็วแบบนี้ภายในก็จะเลอะเทอะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัว ตัวนี้ ตัวมอเตอร์ นะครับมอเตอร์ก็จะไหม้ แบบนี้เลยตัวนี้ก็จะถู ตัวแปรงถ่านนี้ก็จะถูอยู่ที่ที่ขอบมอเตอร์แบบนี้นะครับ ถูรอบๆนะครับถูแล้วไฟจะแลบแบบนี้จะดำ เรียกว่าไม่สวย จะดำเป็นร่องๆร่องๆแบบนี้นะครับก็จะทำให้ตัวมอเตอร์ไหม้แล้วก็ไหม้แบบนี้ ไหม้ดำรอบเลยนะครับ ท่านจะสังเกตไม่ค่อยดำเพราะว่าเราใช้แฟลชในการถ่ายทำนะครับเนี่ยจะดำแบบนี้นะครับจริงๆมันจะเป็นทองแดง สีทองแดงจะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราให้ดู ตัวที่เป็นทองแดงนะครับ นี่นะครับทองแดงต้องเป็นแบบนี้อันนี้คือเกือบไหม้ อันนี้คือใช้งานมานานนะครับก็จะเป็นทองแดงแบบนี้ แล้วเวลาไหม้ก็จะดำนะครับ เรามาให้ดูกันนะครับสำหรับมอเตอร์ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ทั่วไปมอเตอร์ความเร็วรอบเร็วอันนี้เป็นมอเตอร์ตัวนี้เลยนะครับมอเตอร์ของ เอ่อมอเตอร์เกียร์นะครับเพราะเขาจะมี ฟันเฟืองในการทดรอบนะครับ ตัวนี้สามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับรุ่นใหญ่ยี่สิบสี่โวลต์สามร้อยห้าสิบวัตต์สาเหตุที่ไหม้เพราะว่าใช้น้ำหนักเกินนะครับใช้กับรถ สี่ล้อ จักรยานสี่ล้อนะครับในการขนของขน รับซื้อของเก่านะครับ อันนี้เขาก็มาเคลมมาเปลี่ยนนะครับ เราใช้วิธี turn นะครับเปลี่ยนทุ่นให้ แล้วก็ มันใช้ไม่ได้แล้วตัวนี้แต่ใช้ได้ก็คือต้องรื้อออกไปพันใหม่นะครับ ในการรื้อพันใหม่ก็ราคาสูงพอสมควรนะครับเราก็เก็บตัวนี้ไว้ สำหรับ เอาไว้เคลมไว้ turn ไว้ในการซ่อม แต่ส่วนมากเราก็จะถอดตัวใหม่ให้นะครับเพราะว่าเราไม่มีเวลาจะทำมากมายขนาดนั้นนะครับ นอกจากมี เด็กฝึกงานหรือว่านักเรียนมามาช่วยนะครับ ก็สามารถทำได้ นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานนะครับเราจึงต้องมี overload นะครับเพราะว่าเขาทำงานพอร้อนจัดปุ๊บไอตัวสวิตช์ overload ตัวนี้ก็จะหยุดนะครับตัดไฟทันทีเพื่อไม่ให้เขาทำงานต่อไปนะครับ ถ้าเราไม่ทำไว้แบบนี้นะครับท่านที่ไม่เข้าใจก็จะ ใช้ไปจนมอเตอร์ไหม้ แล้วก็ ใช้งานไม่ได้นะครับ สุดท้ายก็คือวิธีแก้ของตัวมอเตอร์ที่ไหม้ไปนะครับเราก็ต้องเพิ่มการทดรอบโดยการ เพิ่มสเตอร์หลังสเตอร์ขับสเตอร์ขับตัวเล็กนะครับเราใช้เก้าฟันอยู่แล้วนะครับพวกสเตอร์ขับพวกนี้สเตอร์ขับเก้าฟัน เราก็ใช้จานสเตอร์หลังให้มันใหญ่ขึ้นนะครับหรือทดหลายๆชั้นเพื่อให้มันใหญ่ขึ้นมันจะมีกำลังเรียกว่ามันมี torque มันหมุนมอเตอร์ต้องหมุนมันถึงจะมีแรงถ้ามอเตอร์ไม่หมุนมันจะไม่มีแรงนะครับหลายคนเอาไปต่อแล้วไปบางทีไปต่อตรงนะครับแล้วก็ใช้กับล้อจักรยานเลยโดยตรงมันก็ไม่หมุนนะครับเพราะว่ามัน มันไม่เกิด torque แล้วก็อัตราทดมันไม่ได้นะครับ เพราะถ้าอัตราทดได้มันก็จะ มีแรงนะครับมอเตอร์หมุนมันจะมีแรงดึงจนโซ่ขาดแต่ถ้าเกิดมอเตอร์ไม่หมุน มันยังไงมันก็ดึงโซ่ไม่ขาดแน่ๆ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือถ้ามันร้อนจัดร้อนจัดๆนะครับมอเตอร์นะครับพวกนี้จะเป็นเป็น จะเห็นสังเกตว่ามันมีในในมอเตอร์ในโครงมอเตอร์จะมีตัวนี้นะครับมีแม่เหล็ก นะครับมีแม่เหล็กอยู่ บางตัวก็จะแม่เหล็กแตกระเบิดออกมาหลุดออกมาเป็นชิ้นๆนะครับถ้าเขาร้อนจัดนะครับเพราะฉะนั้นมอเตอร์พวกนี้ร้อนจัดไม่ดีนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับทุกท่านนะครับที่ เป็นกำลังใจ ในการจัดทำวิดีโอแล้วก็ ติดตาม เว็บแล้วก็เพจแล้วก็ กลุ่มของนักประดิษฐ์อิสระคิดนอกกรอบนะครับทั้งข่าวนักประดิษฐ์อิสระ คิดนอกกรอบนักประดิษฐ์นะครับแล้วก็เพจต่างๆนะครับ เอ็ม ซี อี Robo ทำงานเกี่ยวกับพวก หุ่นยนต์นะครับรถบังคับวิทยุนะครับ ต่างๆนะครับก็ ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ